สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาศิลปะวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะเลือกรูปร่างที่ครูกำหนดให้ซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เลือกมา1รูปนะคะ แล้วนำรูปนั้นนะคะมาต่อเติมให้เป็นภาพวาดที่มีเรื่องราวนะคะ และระบายสีให้สวยงาม นักเรียนลองดูตัวอย่างที่ครูให้มานะคะ ครูได้เลือกรูปสี่เหลี่ยมมาใช่ไหมคะ พอเลือกรูปสี่เหลี่ยมมาแล้ว ครูก็ได้นำสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ มาวาดต่อเติมให้เป็นรูปบ้านนะคะ แล้วก็เพิ่มประตูหน้าต่างหลังคาแล้วก็เพิ่มพวกต้นไม้เข้าไปนะคะ ที่เราเลือกรูปนะคะ ให้เราลองจินตนาการดูนะคะ ว่ารูปที่เราเลือกเนี่ยมันจะสามารถวาดเป็นคนเป็นสัตว์ หรือว่าเป็นสิ่งของอะไรได้บ้างนะคะ มาดูตัวอย่างรูปก้อนเมฆที่ครูเลือกมาบ้างนะคะ รูปก้อนเมฆอันนี้นะคะ ครูก็ได้นำมาต่อเติมให้เป็นรูปของสิงโตนะคะ โดยให้รูปก้อนเมฆเนี่ยเป็นส่วนของผมนะคะ พอเป็นส่วนของผมแล้วสิ่งที่ครูจะต้องต่อเติมเข้าไปก็คือส่วนของใบหน้าและก็ลำตัวใช่ไหมคะ พอได้เป็นตัวสิงโตแล้วเราก็จะต้องเพิ่มเรื่องราวของเขาให้เยอะกว่านั้นอีก โดยการเพิ่มสถานที่ที่เขาอยู่เข้าไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างรูปที่3นะคะ ก็คือรูปหัวใจนะคะ ครูเลือกรูปหัวใจมาแล้วนะคะ ครูก็มาต่อเติมให้เป็นรูปของผีเสื้อนะคะ โดยให้รูปหัวใจเนี่ยเป็นส่วนของปีกนะคะ หลังจากนั้นครูก็ต้องเติมในส่วนของตัวแล้วก็ปีกต่างๆเพิ่มลงไปอีกใช่ไหมคะ พอเราได้ตัวผีเสื้อแล้วนะคะ เราก็จะต้องเพิ่มเรื่องราวให้เขาด้วยนะคะ เพื่อจะทำให้ภาพของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ภาพนี้นะคะ ครูก็เพิ่มดอกไม้นะคะ แล้วก็ต้นสนามหญ้าง่ายๆลงไปนะคะ ชิ้นงานนี้นะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดวาดภาพนะคะ ลองใช้จินตนาการนะคะ เวลาเลือกรูปใช้จินตนาการก่อนนะคะ ว่ามันจะสามารถนำมาต่อเติมเป็นรูปอะไรได้บ้างนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ